วันนี้นะฮะจะมาแนะนำ Fast Charge ของ iPhone โดยงบไม่เกิน สี่ร้อย บาท ดีมากคุ้มค่ามาก สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ หลายท่านทราบดีนะครับว่า iPhone เนี่ยรองรับการใช้งานแบบ Fast Charge ตั้งแต่รุ่น iPhone แปด เป็นต้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้แถมตัวอะแดปเตอร์กับสาย Fast Charge มาให้นะครับ มีแถมแค่ตัว สิบเอ็ด Pro แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max เท่านั้นเองนะครับ หลายท่านอยากจะใช้งาน Fast Charge เนี่ยอาจจะต้องไปซื้อในช็อป Apple เองเนี่ยมันก็แบบโหแพงมากอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับก็พันกว่าบาท สายอีกก็เกือบพันก็รวมแล้วก็ประมาณโอ้โห สองพัน อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าท่านอยากใช้ Fast Charge ของ iPhone โดยงบเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อย บาท อันนี้จริงๆเลยนะว่าผมซื้อมาแล้วก็ใช้งานเองด้วยกับยี่ห้อนี้ฮะ ORSEN เอ๊ะมันคือแบรนด์อะไร มันคือยี่ห้ออะไร เขียนตรงนี้ว่า made by Eloop หลายท่านอาจจะคุ้นเคยว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตพวก power bank ซะส่วนมาก แล้วก็ต้องมีนี้ด้วยฮะสายชาร์จ อันนี้ก็ของ ORSEN เหมือนกันฮะ อันนี้เนี่ยผมซื้อมา สอง อย่างนี้นะครับ เซตนี้ Fast Charge นี้ในราคา สามร้อยยี่สิบห้า บาทเอง อันนี้คือในช่วง flash sale นะ ถ้าไม่ flash sale ก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ดีมากคุ้มค่ามาก ผมลองใช้แล้วมันคือมันชาร์จได้เร็วจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาลอง unbox กันให้ดูนะครับว่าด้านในอุปกรณ์ของ ORSEN by Eloop เนี่ยมันเป็นหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอย่างบอกว่าเป็นของ ORSEN นะครับ Made by Eloop นะครับ ก็เป็น Quick Adapter นะครับ สามสิบ วัตต์ นี่ก็มีคู่มือมาให้นะครับ อันนี้นะเป็นสีขาวสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีเขียนว่าห้ามใช้สายชาร์จที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสองหัวเหรอสองทางเหรอนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ support ในส่วนนั้นนะครับ ใช้เป็นสายเดี่ยวๆอย่างเงี้ยได้ก็จะเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าห้ามใช้แบบนั้น ก็ตรงนี้ก็สามารถลอกออกนะฮะ พอร์ตก็จะอยู่ตรงใต้สติ๊กเกอร์นี้นะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับรองรับ Type C นะครับที่เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Type A ที่เป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วก็มี สองจุดสี่ เอ แบบธรรมดาให้ประมาณนี้เลยนะ สวยงามเสียบได้หลายช่องเลย แล้วก็ต้องใช้งานควบคู่ไปกับเจ้าตัวนี้ครับ Type C to Lightning ผมว่าของเขาทำดีมากเลยนะ สายของเขาอะผมชอบมาก มันเป็นแบบสายถักเขาก็จะมีตัวที่เก็บสายตรงนี้มาให้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งสายของเขาผมว่านี่ผมใช้มานานมาก แข็งแรงทนทาน สังเกตดูตรงหัวตรงนี้นะครับ ดูการงอเนี่ย คือมันจะไม่หักเลยอะดูดิ มันแบบว่าโอเคเลย ยาว หนึ่ง เมตร อ่ะ ประมาณนี้ การใช้งานก็เสียบกับตัว Type C นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับตัว iPhone นะครับ เป็น Lightning นะครับ ฟึบ อย่างนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะมาขึ้นตารางเปรียบเทียบการชาร์จระหว่างที่เราใช้อุปกรณ์ที่มากับกล่อง iPhone เลยก็คือตัวอะแดปเตอร์ ห้า วัตต์กับสาย Lightning แท้ๆของ Apple นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างใช้เซต ORSEN Made by Eloop ชาร์จดูนะครับว่าตั้งแต่แบต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มจากตัว ห้า วัตต์ก็คือที่มากับกล่อง iPhone เนาะ สามสิบ นาทีแรกนะครับแบตเนี่ยจะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ นาทีนะครับแบตจะได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแบตเนี่ยจะได้มาประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ชาร์จเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน ORSEN Made by Eloop ตัวเซตนี้นะครับ สามสิบ นาทีแรกนะครับจะได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผ่านมา หกสิบ นาทีแบตจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ นาทีจะได้มาประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเอง ดังนั้นเนี่ยเปรียบเทียบกันนะฮะ ตื่นเช้ามาแบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสียบชาร์จไปเลยปุ๊บ สามสิบ นาทีแรกอาบน้ำแต่งตัวคุณจะได้แบตมาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ครึ่งเลยนะ ผมว่ามันต่างกันมากเลยครับ เทียบกับตัว default ของมันเนี่ยได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะ งบไม่เกิน สี่ร้อย บาทในการใช้ Fast Charge ของ iPhone นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถนำไปใช้กับมือถือรุ่นอื่นๆได้ด้วย แล้วแต่ท่านจะหาสายตัวนี้มาเสียบเลยครับ ใช้สายเป็น Type C to Type C ก็ได้ หรือว่าเป็น Micro ยู เอส บี ก็ได้ ประมาณนี้ฮะ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ